ใน setlist เราอะมันมีเพลงที่แบบโดนเส้นอะไรเงี้ยแบบเยอะมากทุกคนแต่หนูก็รู้สึกว่าเออ Whisper Roar เนี้ยแหละมันสามารถแบบตะโกนคำว่า Original Stage ได้อะไรเงี้ยซึ่งแต่งโดยพี่กอล์ฟ Fucking Hero เพลง Whisper Roar พี่เชอร์เคยเข้ามาดูตอนซ้อมอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเขาเห็นท่าเต้นแล้วเขาก็โอ้ แต่ Whisper Roar จริงๆไม่ได้เต้นชุดนี้นะทุกคนชุดนี้มันเป็นเหมือนชุดเปิด stage อะ
ถ้าเชื่อเธอสุขีนั้น พิมพ์ข้อความส่งเธอวิไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีแอบชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
วันนี้ถูกรางวัลไหม หนูไม่ได้ซื้อเลยสัปดาห์นี้คือหนูวุ่นวายกับแบบว่า original แบบใช่ เยอะมาก คือเอาจริงว่าหนูเพิ่งไปดู benefit เมื่อกี้เองอะคือตอนที่เขาประกาศหนูแบบทำใจไม่ได้ คือหนูเห็นราคาหนูก็ช็อกแล้วก็ คือหนูช็อกแต่ 680 แล้วทุกคน อยากดู unit แนว คือ unit แนวยังแบบว่ายังไม่ได้ซ้อมเลยทุกคน คือเอางี้คือเพลง คือวันนี้นะคะ ใครที่ไม่ได้ไปดูนะคะ ก็เหมือนว่ามันเป็น sneak preview นะคะทุกคน เหมือนแบบว่าเป็นสัมภาษณ์เหมือนที่หนูบอกเลย เขาแบบมาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำเช่นแบบ stage original อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบว่า stage นี้แบบมันเกิดขึ้นอะไรยังไงอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเรื่องราวใน stage นี้ประมาณนั้น ใช่ก็เหมือนเป็น preview ทุกคนแล้วแบบว่าเขาก็มาอธิบายเกี่ยวกับที่แบบว่ารายละเอียดพวก benefit อะไรต่างๆนี้ใช่ปะคือหนูช็อกไปตั้งแต่ 680 แล้ว คือตอนแรกหนูแบบว่า คือคงคิดคร่าวๆไว้ประมาณ 590ถูกปะคือแบบคิดว่าราคาต่ำสุดมันน่าจะประมาณ500 600อะไรเงี้ย มันก็600จริงๆทุกคน 690 คือวันนี้มันอิ่มความสุขมากเลยทุกคนจนหนูรู้สึกแบบถ้าไม่มาไลฟ์วันนี้คือหนูจะทะลักใช่ คือพอแบบผลึกวันนี้ไปตกผลึกวันนี้ไปหนูอาจจะแบบว่าไม่ได้เอาความรู้สึกนี้กลับมาอะไรเงี้ยเผื่อคนที่ไม่ทัน เพราะหนูมันมีบางคนที่บอกว่าไม่ได้สุ่มไปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะวันนี้ก็เลยจะมา spoil ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้เธอดูสนุกนะบน stage ใช่คือแบบคือมันตื่นเต้นอะทุกคน คือด้วยงานที่มันเป็นงานปิดด้วยใช่ไหมคะ เหมือนวันนี้ใช่ป่ะนอกจากที่จะมาแบบว่า preview แบบ stage เป็นอะไรอะไรเงี้ยแบบว่า preview stage original อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะมีเอาโชว์แบบโชว์ที่พวกเราอ่ะต้องโชว์ใน stage original ใน original stage อ่ะขึ้นไปโชว์ประมาณ 3 เพลง ซึ่งเป็นเพลงที่ดีมากทุกคนมันจะมีเพลงหลักคือเพลงธีมใช่ไหม Whisper Roar แล้วก็มีเพลงบัวลอยไข่หวาน อันนี้เป็นเพลง unit เพลงจาก unit อะไรเงี้ย แล้วก็เพลงอีกเพลงหนึ่งคือเพลงร้องเลยก็คือไกลไม่ไกล ที่หนูบอกทุกคนว่า stage มันจะมีทั้งเผ็ดเปรี้ยวหวานทุกคน คือมันจะแบ่งชัดเจนมาก อย่างเช่น Whisper Roar ก็แบบว่าสาย performance อะไรเงี้ย บัวลอยไข่หวานอ่ะมันก็จะเป็นสายสำหรับหนูมันคือสาย detail เว้ย มันคือสาย dance แบบ detail ถ้าแบบมันเป็นเพลงที่เต้นยากมากทุกคน เพลงบัวลอยไข่หวานนะคะ คนที่ยังไม่ได้ไปวันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ฟัง แต่สำหรับหนูคือ spoil เลยว่ามันเป็นเพลงที่เต้นยากมาก เพราะหนูเคยไปต่อท่าคือ Whisper Roar อ่ะคือพูดออกมาเลยสำหรับหนูคือมันเป็นสาย perform คือมันจะไปด้วยกันแบบเป็นกรุ๊ปเป็นก้อนอะไรเงี้ยคือนั่นแหละมันเป็นแนวที่หนูแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างงี้ใช่คนคือ Whisper Roar หนูยังโอเคอะไรเงี้ยมันเป็น performance ที่ไปเป็นกรุ๊ปอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเพลงธีมของเราอะไรอย่างงี้ใช่ปะคะมันก็จะมีความแข็งแกร่งแข็งแกร่งอะไรเงี้ยเพลงมันเป็นเพลงแบบว่าเพลงเปิด ซึ่งตอนแรกอ่ะเหมือนในเขาเรียกอะไรใน setlist เราอ่ะมันมีเพลงที่แบบว่า แบบโดนเส้นอะไรเงี้ยแบบเยอะมากทุกคนแต่หนูก็รู้สึกว่าเออ Whisper Roar เนี้ยแหละมันเป็นเพลงที่แบบมันสามารถแบบตะโกนคำว่า Original Stage ได้อะไรเงี้ยซึ่งแต่งโดยพี่กอล์ฟ Fucking Hero เออ ประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นเพลงแบบ your แบบมีแรปอยู่แบบแรปสาม part อะแบบ your ชื่อตื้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 ออย่าไปลองฟังได้เลยอะไรเงี้ยจริงๆก็เขินทุกคนหนูแบบไม่ค่อยได้แรปคือหนูเขินมากตอนที่แบบ part แรปอะไรเงี้ยแบบว่าคือแบบเขินอะแบบไม่รู้อะคือเขิน เพลงดีจริงๆ ชอบมากติดหูอยากให้เอามาทำซิงเกิลเลยจริง แต่หนูว่าน่าจะยังอะไม่รู้สิ คือเราเพิ่งทำ original song ไปตอนที่เลือกตั้งใช่ปะคะแบบว่าซิงเกิลเลือกตั้งแบบ Kiss Me อะไรเงี้ยก็คงคิดว่าน่าจะยังไม่มีเพลง original song ที่เป็นซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่คือพี่เชอร์โดนลากไปเต้นด้วยอะไรเงี้ยคือเหมือนพี่เชอร์อะเพลง Whisper Roar พี่เชอร์เคยเข้ามาดูตอนซ้อมอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเขาเห็นท่าเต้นแล้วเขาโอ้ เหมือนแบบ อยากให้พี่เชอร์ลองมาเต้นดู งั้นพี่เชอร์จะได้สัมผัสกับคำว่ากระดูกประ เอออะไรอย่างงี้ ชอบชุดชุดสวยมากใช่แต่ Whisper Roar จริงๆ ไม่ได้เต้นชุดนี้นะทุกคน ชุดนี้มันเป็นเหมือนชุดเปิด stage อะบอกว่ามันเป็นชุดธีมของแบบ Original Stage ซึ่งคอนเซปต์เขาก็บอกแล้วว่ามันเป็นเทรนที่ไม่ตายอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นเทรนที่แบบว่าเมืองกรุงหรอกรุงเทพเลย Bangkok อะไรเงี้ยเห็นแล้วก็ตะโกนออกมาว่า Bangkok อะไรประมาณนี้ ใช่ แล้วก็เพลงที่สองก็คือเพลงจาก unit ที่หนูบอกก็คือบัวลอยไข่หวาน ใครที่ได้ไปฟังวันนี้บอกเลยว่าหวานมาก กลัวมันจะหวานไป คือมันหวานมากทุกคน แต่เพลงเนี่ยเต้นยากมาก คือแบบเต้นยากจริงทุกคน แต่งโดยพี่เก่งที่เคยทำไอเนี่ยของ unit นายักษ์ใช่ทุกคนคือเพลงมันดีมาก เพลงดีต้องฟังให้ได้ใช่คือเหมือนแบบมันรวมโปรดิวเซอร์ทุกคนแล้วเหมือนแบบอยากให้ทุกคนมาฟังอะไรเงี้ย มาฟังช่วงที่แบบคาดหวังอะไรเงี้ยเหมือนช่วงที่กำลังตื่นเต้นอะไรอย่างงี้เพราะว่ายิ่งเราคาดหวัง <laughs> เราอาจจะได้แบบ feedback ที่กลับมา หนูก็รู้สึกว่าถ้าทุกคนได้ไปฟังก็อยากให้ทุกคนแบบลอง feedback กลับคืนให้กับ Official ดูว่าเออมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมว่าแบบเราจะให้ feedback ยังไงกับ Official เพื่อพาวงแบบว่าไปต่อในอนาคตอย่างนี้ แบบ Original Stage แบบทุกคนชอบไหมอะไรเงี้ยแบบนานๆครั้งเรามีโปรเจกต์อะไรแบบนี้ทุกคนจะโอเคไหมหรือว่าแบบเออเหมือนเอามาตัดแบบเลี่ยนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นแล้วก็บัวลอยไข่หวานคือเป็นเพลง unit ที่เหมือนเลือกเอามา ซึ่งในแบบว่าใน stage อะมันจะมี unit แบบหลากหลายมาก ซึ่งหนูก็มี unit นะทุกคน จริงๆตอนนี้คือยังไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ คือ unit อะมันยังซ้อมไม่หมดทุกคน ตอนนี้เราพยายามจะซ้อมเพลงที่มันแบบเพลงรวมก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่า unit อะไปซ้อมแยกได้อะไรเงี้ยใช่ปะคะ ใช่ หนูก็ยังไม่รู้เลยว่า unit อะไรยังไง รอพี่เขามาบอกมาบอกให้ฟังตัวต่อตัว ถึงพอจะเดาได้ว่าเราจะอยู่ unit อะไรกับใครยังไง แต่หนูก็อยากฟังว่าแบบพี่เชอร์มาพูดกับหนูอะไรอย่างงี้ คือไปซ้อมตั้งแต่เช้าทุกคน หนูไปสังเกตในตอนที่ Official ถ่ายลงใช่ไหมคะ ตรง intro เพลงเปิด Whisper Roar อะไรเงี้ย มันมีท่าหนึ่งที่หนูช้าไป step หนึ่ง เพราะว่าเราเปลี่ยนกันท่ากันตอนที่แบบตอน 10 โมงทุกคน เพื่อหาท่าที่ดีที่สุดให้ทุกคน หนูรู้สึกดีที่มันเป็น Original Stage ทุกคน คือเหมือนคุณครูก็พยายามเหมือนแบบหาท่าคือแก้ทุกวินาทีอะจะขึ้นวันนี้ก็ยังต้องแก้อยู่เพื่อหาท่าหรือ performance ที่ดีที่สุดสำหรับโชว์สำหรับหนูมันแบ่ง3 part ใช่ไหมเหมือนแบบ perform dance แล้วก็ร้องเพลง คือสายร้องก็รู้สึกว่าเพลงดีมากทุกคนเพลงแบบดีอะคือเพลงสายร้องคือดี บอกเลยว่ามี unit มากมายนะคะแบบว่าบอกเลยว่า unit เยอะมากก็ไม่ถึงกับเยอะแต่ก็สำหรับหนูหนูไม่รู้ว่าหนูไม่เคยอยู่ N5 กับ BT อ่ะหนูก็เลยรู้สึกว่ามันก็เยอะสำหรับหนูอะไรเงี้ยหนึ่งคนขึ้น2 unit ไหมน่าจะคนละ unit ครับผมเหมือน unit บัวลอยไข่หวานอะไรเงี้ยเอ๊ะไม่สิไม่รู้อ่ะหนูก็ไม่รู้ว่ามันซ้ำกันได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้คือ unit ยังบอกไม่หมดทุกคนคือเราเองก็ยังบอกไม่หมดเพราะว่าเพิ่งซ้อมกันได้ไม่นานเพราะว่ากว่าเราจะเคาะเพลงกว่าเราจะทำ process อะไรเงี้ยมันทำละเอียดมากทุกคนมันพอมันเป็น original song อะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็บอกว่ามันทำละเอียดเราต้องเหมือนเริ่มทำตั้งแต่แบบตั้งแต่ศูนย์อะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเราดีลกับโปรดิวเซอร์หลายคนมากทุกคน นั่นแหละเราก็เลยต้องแบบให้เวลาตรงนั้นด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็เพลงนะคะเพลงสุดท้ายที่เอามาโชว์วันนี้ก็คือไกลไม่ไกลมันเป็นเพลงสายร้องทุกคนเพราะมากสำหรับหนูหนูชอบเพลงนี้มากอะไรอย่างงี้แต่งโดยพี่ติ๊กไกลไม่ไกลนึกถึงซาเซ ถูกทุกคนมันเป็น feel ของเพลงซาเซของ BT ทุกคนตอนครูพูดอ่ะครูก็พูดถึงเพลงนี้เหมือนกันมันเหมือน feel แบบซาซาเอะอะไรอย่างเงี้ยพอพูดแล้วก็ก็ get ก็แล้วก็ซึ้งอ่ะก็เศร้าขึ้นไปอีกอ่ะแต่คือหนูอาจจะไม่เศร้าเพราะว่าหันหน้าไปแล้วเห็นเพื่อนไม่อายคือมันเห็นเพื่อนรุ่น5ใช่ไหมคะแบบว่าหนูเห็นเพื่อนรุ่น5แล้วเพื่อนมันก็ทำหน้าแบบ ทุกคนคือรุ่น5มันทำหน้าอย่างเงี้ย ไอเกียวยาทำหน้าแบบ ใช่หนูอะเวลาหนูมองหน้ามันแล้วชอบทำหน้าแบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูแบบตลกมากคือมันเป็นคนหน้าตลกมากแล้วคือหน้ามันเหมือนแบบมีมที่ทุกคนเอามาล้อกันอะใช่ซาซาเอะเวอร์ชันเพกาวทุกคน คือหนูอะเอะตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วทุกคนไกลไม่ไกลอะคือตอนที่บิวเขาก็บอกว่าเนี่ยพอฟังเพลงแล้วนึกถึงอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ปะคะแล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่าหนูอะซ้อมหนักมากคือต่อท่าหลายเพลงอะยัดบอลลูนมาตุ้มอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยแบบพอฟังเพลงนี้หนูก็เศร้าเว้ยมันเป็นเหมือนแบบหนูมาอยู่ในจุดนี้ได้ยังไงทั้งที่เหมือนแบบว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วแบบมากๆอะไรเงี้ยมันจะมีคนแบบคือเราจะทำตรงนี้ได้ดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะ ทำตรงนี้ได้เหมือนแบบตามที่ทุกคนคาดหวังไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบเพลงมันบิวอะเออก็เลยแบบตอนที่ฟังก็ร้องไห้เว้ยตอนที่แบบครูแบบให้อัดเสียงอะไรเงี้ยก็เลยร้องไห้เพลงนี้แบบเศร้ามากเศร้าแบบซึมมากคือหนูยังไม่มั่นใจเลยด้วยซ้ำตอนที่ประกาศชื่อ Original Stage ใช่ปะคือตอนนั้นอะในหัวหนูอะไม่คิดว่าตัวเองจะติดด้วยซ้ำทุกคนคือหนูยังคิดอยู่เลยว่าเออเอายังไงต่อไปดีอะไรเงี้ยเหมือนแบบ potential หรือว่ากระแสเรามันก็ ถ้าให้พูดแต่ว่าดูตามความจริงอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออเราก็อยู่ตรงเนี้ยมานานแล้วอะไรเงี้ยใช่ปะทุกคนอาจจะเบื่อเราก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เหมือนแบบหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยแต่หนูก็สู้เต็มที่อะไรเงี้ยสมมติถ้าหนูไม่ติด Original Stage หรือว่าอะไรเงี้ยหนูก็ยังคิดอยู่ว่าเออเราทำอะไรดีแบบให้เราไม่หายไปจากตรงนี้เหมือนแบบว่ายังอยู่แบบในความทรงจำทุกคนอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ยังมีแผนว่าจะ cast เกมแต่เหมือนแบบพอมันได้รับโอกาสอะไรเงี้ยเหมือนก็เลยรู้สึกว่าโอ้อันนี้คือแบบตำแหน่งที่เขาให้โอกาสหนูแบบจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเออคือแบบตอนที่เข้าไปครั้งแรกที่เหมือนรวมกลุ่มคนที่แบบว่าติด member ที่ติดอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกเหมือนแบบอุ้ยหนูเหมือนไม่เข้าพวกเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบพี่ๆอะไรเงี้ยคือทุกคนดูมีสไตล์ชัดเจนที่มันดูเป็น Original Stage อะทุกคนเข้าใจปะแต่คือหนูอะเต้นแบบไอดอลมากี่ปีแล้วอะ5-6 ปีแล้วทุกคนแบบ4-5 ปีแล้วอะไรเงี้ยคือหนูก็เต้นอยู่สไตล์ไอดอลไอดอลอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เหมือนต่อท่าอะไรเงี้ยหนูรู้สึกเหมือนแบบหนูท้อมากหนูท้อมากหนูแบบหนูเต้นแล้วหนูไม่สวยเลยหนูรู้สึกว่าหนูไม่ใช่ stage Original Stage อะไรเงี้ยเหมือนแบบ ก็เลยเหมือนมีช่วงนึงแบบเครียดมากอะไรเงี้ยเหมือนแบบมีครูมานั่งตอนนั้นหนูมาซ้อมใช่ปะแล้วครูก็เลยแบบมานั่งคุยแล้วก็บอกว่าเออแบบเครียดหรอแบบคือหนูก็เหมือนคุยกับครูว่าเออทำยังไงให้เต้นสวยเหมือนพี่ๆแบบว่าเต้นแล้วแบบว่าดูเหมาะเหมือนกับพี่ๆอะไรอย่างงี้ใช่แล้วหนูแบบทำยังไงดีหนูรู้สึกว่าหนูแปลกแยกเหมือนทุกอย่างมันดูแบบไม่ไปกับเขาเลยอะไรเงี้ยใช่ครูก็บอกว่าถ้าสมมติพี่แนวมั่นใจว่าพี่แนวแบบว่าเต้นแบบไอดอลได้ดีพี่แนวก็เอาตรงนั้นมาใส่เลยอะไรเงี้ยเพราะยังไงเหมือนแบบ stage theater อะไรเงี้ยมันก็เหมือนเอามีไว้ค้นหาตัวตนเราอยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ๋อใช่อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบ ใส่ไปสู่แรงเกิดคือหนูเป็นคนที่แรงเยอะมากทุกคนเวลาเต้นอะหนูอะจะเต้นแบบชอบเป็นคนเต้นแรงคือสำหรับหนูมันไม่แรงไงคือสำหรับทุกคนอาจจะดูแรงแนวอู้ไอแนวเต้นแรงมากเลยสำหรับหนูแบบโอ้เบเบมากคือเหมือนแบบนี่ไม่ใช่แบบมันแค่ 10% ของหนูเองเท่านั้นอะไรเงี้ย ใช่แล้วพอหนูเต้นแรงแล้วมันเลยไม่เหมือนคนอื่นแล้วหนูอยากเต้นแบบนุ่มนิ่มเหมือนคนอื่นแบบน่ารักเหมือนคนอื่นบ้างแต่พอเหมือนแบบอยู่กลมกลืนไปอะไรเงี้ยพออยู่กับพี่เหมือนก็เหมือนได้ใช้เวลากับพี่ๆเยอะขึ้นแล้วเหมือนแบบพี่ๆเขาก็ใจดีนะแบบก็สอนอะไรเงี้ยเหมือนเราถามเขาก็แบบบอกตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณว่าว่าด้วยที่แบบคอยสอนแบบตลอดเลยอะไรเงี้ยแบบถามอะไรก็ตอบเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบตอบหนูบ่อยมากว่าอายุ15แต่อายุงานเหมือนกับ25เลย แค่เขา professional มากคือว่าแบบเก่งคือว่าเขาค่อนข้างสอนดีอะทุกคนคืออาจจะหนูอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่เขาน่ารักมากคุณแม่ว่าน่ารักมากเลยทุกคนแบบชอบเอาขนมเขาเรียกอะไรผลไม้มาให้อะไรเงี้ยแบบตอนที่หนูกลับบ้านเขาก็แบบว่าบ๊ายบาย ว่าเออเดี๋ยวไว้เอาผลไม้มาให้ใหม่นะอะไรเงี้ยเขาน่ารักมากเขาบอกสดชื่นไงอะไรเงี้ยหนูอาจจะเพราะว่าคุณแม่แม่น้องเขาเป็นครูด้วยใช่ไหมคะใช่แต่แม่น้องน่ารักมากคือหนูอาจจะเพราะว่าน้องอาจจะได้รับอิทธิพลตรงนั้นมาเวลาเขาสอนเราค่อนข้างดีมากทุกคนแม่ก็แบบเขาดีมากเขาค่อยๆสอนแล้วแบบใจเย็นกับเราอะไรเงี้ยพี่รักว่านะนั่นแหละเป็น3เพลงที่ได้เต้นที่จริงๆมันมี3เพลงแต่หนูได้เต้น2เพลง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.